สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันคือเก่าค่ะ พี่น้องวันนี้สิพากินกับข้าวง่ายๆเนาะข้าวคั่วคือเก่าจ้า สิพาเฮ็ดอัน ผัดอันอิหยังก็ ผัดบักฮุงเนาะคะผัดมะละกอใส่ไข่เนาะพี่น้องเนาะ ข่อยเราไปได้บักฮุงมาอันบักฮุงอยู่ข้างบ้านมันล่มเนาะค่ะพี่น้อง ล่มลงมาแล้วว่า หน่วยเป็นก้อนอยู่ เพิ่นละบอกว่าไปเอาหน้ายายเพิ่นว่า ข้อยก็เลยไปเอาค่ะพี่น้องจ้าของฟรีเนาะ <laughs> ของฟรี ค่ะไปค่ะพี่น้องเขาคั่วไปผัดน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า ไปเลยไปเลยค่ะ ไปค่ะหาเตากันเลยนะพี่น้อง หาเตากันเลยหาเตากันเลย เดี๋ยวปรับกล่องอีกนิดนึงค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้องจ้า เปิดแก๊สเลยค่ะ ใส่อันนี้นะคะพี่น้องใส่น้ำมันหมูนะคะ พี่น้องจ้า ใส่น้ำมันหมูนะคะ ใส่น้ำมันหมู ค่ะ น้ำมันเดือดใส่ไข่ไปเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ พริกกับกระเทียมแล้วค่ะพริกแห้งแล้วค่ะพี่น้อง ไข่กับกระเทียมนะคะ จังบเรียนค่ะพี่น้อง ใส่มะละกอลงไป ไอ้ติ๋มมันสิตำว่าถามเต็ม ตำอยู่บ่ ตำบ่ บ่มึงตำเด้ เอา กูสิกินผัดนี่ กูสิกินผัด ผัดกินด้วยกันเนาะ ผัดไปเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ถามแล้วสักก่อน ผัดสวยยังต่ำค่ะพี่น้อง ผัดใส่ไข่แล้วค่ะ แต่ไข่หน่อยเดี๋ยวจะใส่ไหมก็ได้ เดี๋ยวให้มันยุบลงกันค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมันหอยนะคะพี่น้องค่ะ สิบ่ใส่อีหยังหลายดอกพี่น้องค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่เก่าเลยพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่รสดี อันนี้ตัวเข้มเด้อพี่น้องเด้อนี่รสดีนี่ตัวเข้มค่ะ ใช้แนวแซ่บลงไป สามบัว บัวพอดีพอดี เป็นตะเผ็ดจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักเอาหมูใส่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าข่อยบ่ใส่เพราะว่าหยังติถ้าข่อยใส่ไปยายติ๋มเราบ่กินนำเนาะเฮ็ดให้มันกินนำกันได้เนาะพี่น้อง มันยุบลงไปไข่ก็จะหลายอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าบ่หลายก็ใส่ใหม่เนาะพี่น้อง แซ่บเด้อค่ะพี่น้องจ้า มันเปรี้ยวๆจักหน่อยนะพี่น้อง ปิดฝาไว้พี่น้อง ปิดฝาไว้ปิดฝาไว้ ไข่หน่อยเนาะใส่อีกก่อนพี่น้อง ใส่ไปอีกจักหน่วยหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ได้แล้วแหละ แต่ว่าบ่ต้องไปคนมันมากมายนะพี่น้อง คนประมาณนี้ มันจังบ่เละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แค่นี้ นี่คือวิธีการของข่อยเฮ็ดกับไข่เนาะเพราะว่าเขาบ่ชอบไข่เละๆในอาหารพี่น้องคือให้มีจังซี่ข่อยนี่สิเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ เนี่ย เฮาก็ แงะๆขึ้นมาจั่งซี้พี่น้อง กลับกันไข่บ่เละดอกค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเสียน้ำเติมจักหน่อยค่ะพี่น้อง สึกว่าน้ำมันหน่อยเนาะ เติมน้ำไปจักหน่อย มันนิ่มๆอ่ะพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวสิบ่ค่อยข้นปานใดเนาะพี่น้อง อาจจะรีไฟจักหน่อยแล้วค่ะพี่น้องเนาะ รีไฟจักหน่อย ปิดฝาไว้ค่ะพี่น้องจ้า นี่ พี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยเนาะ ใส่จานไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่จานไปเลย ปิดแก๊สค่ะ พี่น้อง น่ากินไหมคะใส่ไข่ นี่ก็ข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะค่ะพี่น้องนี่ไข่สองลูกนะคะ ใส่พริกลงไปด้วย กันเลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะพี่น้องจ้า เนาะ ผัดมะละกอใส่ไข่เด้อพี่น้องจ้า ผัดมะละกอใส่ไข่เนาะค่ะพี่น้อง พับกล่องจักหน่อยนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลากันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องยินดีมีแห้งถือหวยรวยเบอร์กันบ่เนาะค่ะพี่น้อง ไปละค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอให้พี่น้องโชคดีสุขสุขคนนะคะ ไปละค่ะ แคปหน้าจอ สวัสดีค่ะ